สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับความตระหนักรู้นะคะ ก็คือ คือว่า Naomin เนี่ยชอบดูเกี่ยวกับสารคดีเนาะ แล้วทีนี้ เออ ก็รู้สึกว่าผ่านมากี่พันปี กี่ร้อยปีเนี่ย เออ สัตว์ในสารคดีอะที่เราไม่ได้เจอในชีวิตจริงอะ อย่างสัตว์ป่าอย่างเงี้ย เสือ เพนกวินอะไรเงี้ย อืม เขาก็ยังอยู่แบบดั้งเดิมอะ ยังอยู่แบบว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ช่วยกันฟักไข่ ช่วยกันเลี้ยงลูก มีหน้าที่ชัดเจน พ่อแม่ลูก ลูกก็ต้องอดทนนะ ต้องสู้นะ อะไรเงี้ย หมาแมวด้วย แขนขาหักลากพื้นก็คือสู้ ตาเป็นประกาย ตาวับเลย แล้วก็รอแม่เอาอาหารมาให้ แม่พ่อเนี่ยต่อให้หลังเหวอะไปครึ่งตัว แทบจะตัวขาดออกจากกันเนี่ย ก็ยังวิ่งไปหาลูกหรือว่าอะไรเงี้ย วิถีชีวิตเนี่ย จริงๆแล้วมัน มันก็คือเป็นแบบเดิมเลยอะ เหมือนสมัยแบบว่าร้อยปีพันปีก่อนเนอะไหม แต่ว่าเพียงแต่ว่าต่างตรงที่ว่าหมาแมวจรจัดเนี่ย เขา เขาจะไม่ใช่แบบนั้น เพราะว่าหมาแมวจรจัดเนี่ย เขาจะต้องย้ายมาอยู่ในเมืองที่แบบเสียงรถชนอะไรอีกใช่ไหม ทีเนี้ย เราก็มีความรู้สึกว่า อย่างเพนกวินอย่างเงี้ย อยากจะอุ้มลูกอย่างเงี้ย เอาปากไปจิกอย่างเงี้ย ก็คือหยิบขึ้นมาไม่ได้อะไรเงี้ย นึกออกไหม เพราะว่าเพนกวินน่ะไม่ได้ว่าเป็นนกบินขึ้นฟ้าแต่ปากอะเหมือนนก แล้วก็ไม่ได้ว่ายน้ำแบบเป็นปลาจ๋าๆเลย แบบว่าเป็นปลาโลมาอะไรเงี้ย นึกออกไหม เป็นเจ้า เจ้าแบบ แบบอะไรเจ้าถิ่นในน้ำมันก็ไม่ใช่ หรือว่า เดินอย่างเงี้ย เดินก็เดินสองขา ตัวก็ใหญ่อ้วนแล้วพื้นก็ลื่น พื้นหิมะอย่างเงี้ย พื้นน้ำแข็งอย่างเงี้ย คือเรียกได้ว่าเดินเนี่ยก็ช้ามาก เพราะว่าเท้าลักษณะเท้ามันต้องเผื่อไว้แบบในลักษณะว่ายน้ำด้วยอะไรด้วยนึกออกไหม อืม คือมัน คือว่า คือว่ามันก็เท่ากับว่า สัตว์ สัตว์เลี้ยง สัตว์ต่างๆเนี่ย สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยยังมีวิถีชีวิตแบบเดิม บางทีเนี่ย มัน มันอยากจะคาบลูก หรือว่าลูกมันเริ่มโตแล้วอย่างหมาแมวอย่างเงี้ย มันคาบเริ่มไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย มันก็พยายามที่จะเขี่ยหรือดุนหรือว่านาคอะไรเงี้ย นึกออกไหม คือเรารู้สึกว่าสัตว์ทาง ฟิสิกอล ร่างกายของมันอะ มัน มันไม่สามารถจะทำอะไรได้มากอะ คือขีดจำกัดของความฉลาดของสมองของอุปกรณ์ของลักษณะนิ้วมัน ลักษณะปากมันอะไรเงี้ย มันไม่สามารถจะป้อนข้าวลูกได้มาก หรือมันไม่สามารถจะคาบอะไรมาได้เยอะ หรือว่ามันไม่สามารถที่จะอุ้มลูกไปได้สักจนเท่าไหร่ เพราะว่าลูกมันตัวอ้วนแล้ว หรือว่ามันช่วยลูกไม่ได้ที่แมลงวัน แมลงวันตอมที่ขาหักทั้งสองขาแล้วก็ลากลาก แต่ว่ามันรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันเสียงมันที่มันร้องออกมา หรือว่ามันมองลูกด้วยความสงสาร แล้วก็ยิ่งเฝ้าลูกอะไรเงี้ย มันรู้ทุกอย่าง ถ้าเกิดว่ามือไม้มันหรือว่าสมองมันไม่มีขีดจำกัด สักเท่ามนุษย์อย่างอย่างอย่างขึ้นมาสักมนุษย์เนี่ยมันก็คงได้แต่แต่ละพันปีที่ผ่านไปมันคงได้วิวัฒนาการทำให้ชีวิตพวกมันดีขึ้นแล้วอะที่จะปลอดภัยมากขึ้นอยู่ด้วยกันแบบเอกภาพมากขึ้นนะนะทีนี้เราก็มาคิดว่า อืมเราเคยได้ยินแต่คำว่าเนี่ยรู้ไหมโชคดีแค่ไหนแล้วเนี่ยมีบุญนะเนี่ยได้เกิดมาเป็นคนหรือว่ามีฐานะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ดูสัตว์สิหรือว่าถูกเปรียบเทียบว่าแบบ โอ๊ยอย่างหมาอย่างควายอย่างกับควายอย่างกับหมาอะไรเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งว่าคนเรามันต้องเลือกคู่นะมันไม่ใช่สัตว์ที่จะแบบ กับกับตัวไหนก็ได้อะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยคือเราก็เป็นคนที่อยู่ในเมืองใช่ไหม ฟังมาเนี่ยคำพวกนี้ได้ยินได้ยินมาเยอะมากเลยตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าได้ยินจากสังคมได้ยินจากทีวีจากอะไรเงี้ย ทำไมความจริงที่เราหาความรู้อ่ะมันไม่ใช่เลยอ่ะ คือเราคิดว่า เราเราคิดว่าเราเราคิดว่า ความที่เราอยู่กับธรรมชาติอ่ะ อ่ะอย่างเรื่องแก๊งขู่ฆ่าในนิโมทีวีไทยสแกมเกมที่ขู่ฆ่าที่เราตามเรื่องอยู่อ่ะ มันใช้เทคนิคความรู้ของคนอะแท็กติกของ narcissist ของของหลายๆหนังสืออะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนที่ไม่รู้จักกันหรือว่าคนที่โลภเหมือนกันหรือคนที่แบบเอ่อหวังร้ายต่อสังคมหรือพวก พวกพวกวงการพวกวงการสายมืดทั้งหลายอะไม่ว่าจะเป็นค้ามนุษย์อะไรเงี้ยก็คือใช้วิธีการแบบ ทำความผิดร่วมกันแล้วก็มีเป้าหมายอาจจะเป็น เจ้าหนึ่งที่ขายสุจริตกว่าหรือว่าดีกว่าอะไรเงี้ย ขว้างเป้าไปว่าให้นั่นอ่ะเออตายให้ได้แล้วพวกเราทั้งหมดเนี่ยก็จะได้แบบคุมอำนาจในด้านวงการด้านด้านนี้อะไรเงี้ยนึกออกไหม เรากลับทำ triangulation แบบว่า แบบของ narcissist อะด้วยการแบบว่าให้แตกยั่วยุเป็นกลุ่มเป็นก้อน ก้อนหนึ่งคือคือทำเลวร่วมกันอีกก้อนหนึ่งคือ มีเป้าไปตรงนู้นนะ มีเป้าไปทำลายคนนู้นนะเพราะว่าถ้าไม่ทำอย่างนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโลภกันไม่พอเดี๋ยวดันกันไม่พอเดี๋ยวแบบเดี๋ยวมากัดกันเองให้มองไปตรงนู้นให้นินทาให้มองไปตรงนู้นให้จัดอีนู่น อะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมเดี๋ยวเพราะว่าคนใน toxic แบบเดียวกันอะพอไม่มีลักษณะเป้าเป็นแบบนั้นอะมันก็กลับมา กลับมาแบบ แว้งกัดด่าทอนินทาใส่ร้ายกันเองจะโค่นกันเองว่าใครจะใหญ่สุดอะไรเงี้ยนึกออกไหม มันเป็น tactic ในหนังจีนในตั้งแต่สมัยก่อนอะมีเยอะแยะนะแต่ว่า มาที่นิโมทีวีไทยเนี่ยก็ถือว่าได้ได้เห็นตัวอย่างชัดๆของจริงสักทีที่ไม่ใช่ในทฤษฎีหลายๆเรื่องเลยอะที่แบบว่าแล้วเดี๋ยวนี้มีแอปเข้ามาเต็มในในช่วงปีสองปีนี้ช่วงโควิดแล้วว่าเป็นโอกาสที่ดีนะอืมแล้วเราจะพูดต่อเรื่องวิวัฒนาการ พอว่า คนเนี่ยสมัยก่อนอะไม่ต้องสมัยไหนหรอกไปดูสารคดีตั้งแต่รัชกาลที่ห้าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ขนาดว่ายุคสมัยนั้นเนี่ยคนเริ่มมีวัฒนธรรมเริ่มแบบว่ามีอะไรมีกษัตริย์มีอะไรเงี้ย แต่ว่าคนเนี่ยก็ยังอยู่ในความเชื่อที่มันล้าหลังอยู่เยอะในการที่ว่าเอออีเย็นอีอยู่แบบว่าลำบากอย่างนั้นอย่างนี้เพราะมีเองมีกรรมแล้วก็มีเอ่อมีเทคโนโลยีที่ไม่โอเคที่แบบกว่าจะมีความรู้เท่าทันเนี่ย โลกใบเนี้ยทั้งโลกเนี่ยก็แบบเออไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะคือว่าว่าสิ่งที่คิดหรือที่เชื่อเนี่ยมันดึงให้เราเนี่ยไม่สามารถโตเติบโตได้นึกออกไหมเสร็จแล้วก็เสียชีวิตกันไปด้วยอายุที่น้อยด้วยเพราะว่าอุบัติเหตุอะไรเงี้ย มันก็ยังไม่ค่อยปลอดภัยด้วย ไม่ค่อย cover เท่าไหร่แล้วก็การแพทย์ด้วยเวลาป่วยไปอะไรทีนึงก็ตายอะไรเงี้ยใช่ไหมในนี่แค่ร้อยสองสองสามร้อยปีก่อนนะแต่มันก็ดีขึ้นแล้วดีขึ้นเยอะมากเลยถ้านับทุกวันนี้เนาะถ้ารวมๆจากหลายๆหนังสือเนี่ย ก็ได้พูดว่าทุกวันนี้คือโชคดีมากคือมันแบบ คนสมัยนี้โชคดีขึ้นเยอะนะแต่เราไม่เคยมองอย่างนั้นเลยนะ รู้ไหมว่ายิ่งยิ่งคนพัฒนาเท่าไหร่รวดเร็วเท่าไหร่เนี่ย หรือว่ายิ่งยิ่งอุปสรรคน้อยเท่าไหร่เนี่ย มันยิ่งเป็นปัญหานะเพราะว่า เพราะว่า เราจะพูดให้ฟังว่า เหตุผลน่ะที่พระเจ้าสร้างโลกแล้วให้มันมีเรื่องเลวร้ายอ่ะผสมอ่ะ มีความเกลียดมาคู่กับความรักมีความกลัวมาคู่กับความรักอะไรเงี้ยกับความจริงอะไรเงี้ยเพราะว่าการจะมีแสงสว่างได้อ่ะคืนนี้มันต้องมืดก่อน แล้วถึงจะเห็นค่าของแสงสว่างที่สุดถูกไหม การที่จะโหยหาเสรีภาพได้เนี่ย มันก็อาจจะต้องมีคนที่ดีแสนดีตายอย่างเช่นชาวยิวหรืออะไรอ่ะโดนตายแบบแบบว่าโดนฆ่าตายแบบหลายหมื่นหลายอะไรเงี้ยเป็นคนดีคนฉลาดโดนอิจฉาเงี้ย คนก็ถึงได้เริ่มมีกฎหมายหรือว่ามีอะไรขึ้นมาแล้วก็สะเทือนใจมากๆก็เลยจะเกิดพอหลังจากที่คนเราเกลียดอิจฉาแล้วก็ทำลายกันเองเนี่ยฆ่ากันเองเนี่ยสัตว์มันก็ไม่เป็นเนาะ อืมยกเว้นแบบแย่งอาหารอะไรเงี้ยซึ่งน้อยมากอะแต่คนนี่คือมีความรู้มีสมองเป็นใหญ่เป็นโตแค่ไหนก็คือยิ่งยิ่งสั่งฆ่าคนอื่นอะไรเงี้ย แล้วก็พอไปถึงตรงนั้นใช่ไหม ว่าคนเราเนี่ยพอพอแบบว่า คือพอคนเรามี มีความแบบ มีความรู้ใช่ไหม กลายเป็นว่า กลายเป็นว่าพอเรามีความรู้เนี่ย มันก็ไม่แมทชิ่งกับการตื่นรู้ไง หมายความว่าคนเนี่ยโมแต่คิดว่าตัวเองเนี่ยดีใช่ไหมดีกว่าสัตว์ดีกว่าใครๆอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่ว่า โลกปัจจุบันเนี่ย เครื่องมืออุปกรณ์มันรายล้อมน่ะ มือถือหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เออการขี้อวดของพ่อแม่ของการมีแฟนหรือว่าการอยากได้อยากมีอยากสวยอยากหล่ออะไรเงี้ยอยากรวยอะไรเงี้ย โดยที่ เป็นแค่กับตัวเองคนเดียวหรือแค่กับใครอีกสักคนนึงที่ไม่ใช่เพื่อสังคมเพื่อโลกใบกว้างๆแต่ว่าเพื่อที่จะเอาเปรียบกันเพื่อที่จะ ไม่มีน้ำใจต่อกันไม่ว่าจะเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนทั้งที่อยู่สบายมีข้าวกินหรือว่าได้นอนในห้องแอร์ด้วยซ้ำนะบางคนนะนะ แต่ทำไมกลับกลายเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย เราจะแค่แชร์ในเรื่องของเราให้ฟังว่า เวลาที่เราใช้ชีวิตเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมันมีภาพนึงที่เราจะเห็นบ่อยๆนะ คือเราเนี่ยคือเราเนี่ยเคยสะดุดตาตั้งแต่เด็กแล้วตอนที่เห็นขอทานอยู่หน้าห้างอ่ะเรารู้สึก รู้สึกไม่ใช่รู้สึกสงสารนะ เรารู้สึกรับไม่ได้ แล้วเราจะไม่ทน คือเราอะทำไมต้องมีอะไรแบบนี้ใช่ไหม อันนั้นคือเราไม่ได้คิดแบบนี้แค่กับคนจน เราคิดอย่างนี้กับสัตว์ เราให้ความยุติธรรมกับทุก ทุกๆสิ่งสวยงาม ทุกๆความดีงาม ทุกๆ อี เอ อ่ะ อืม ไม่ได้อยู่ที่อะไร เรารู้สึกว่า เออ มันมีอะไรที่เราทำได้ไหมวะ เราไม่อยากเห็นอะไรอย่างนี้เลย เราไม่อยากเห็นอะไรอย่างนี้เลยวะ แบบ เห็นแล้วก็คือต้อง ต้องเดินผ่านไปไกลๆไกลๆเลยอะ แล้วก็ค่อย ค่อย ค่อยกล้าร้องไห้ เพราะว่าเขาจะรู้สึกยังไง ถ้าแบบมามองหน้า เขามาเห็นเขาแล้วก็มาร้องไห้ เขาจะรู้สึกว่า เออ เขาแย่ขนาดเลยเหรอ อะไรเงี้ย เข้าใจไหม แล้วก็ต้องนึกด้วย เพราะว่าคนเราตื่นมานึกภาพนะ แต่ก่อนเด็กๆเราก็นึกภาพแบบนี้ แต่ แต่ แต่ก่อนเทคโนโลยีไม่ขนาดนี้เนาะ แต่ก็ประมาณนึง ก็คือเราจะเห็นภาพว่าหมาเราวิ่งไปไหน ตอนเนี้ยเราอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหม เราจะเห็นภาพนึกภาพว่าขอทานคนนั้นก็คงนั่งอยู่หน้าห้างตัวนั้น เราจะนึกภาพว่าแบบ มีคนเข็นรถขายของเก่า มีคนแบบว่ามีหมามีสัตว์ติดอยู่ในป่าขาติดยีราฟอะไรเงี้ย ใกล้จะตาย มีคนเป็นโฮมเลสอยู่ในหิมะ ที่แบบว่าหนาวเหน็บนอนอยู่ อีกแสนแสนแสนล้านคน มีคนเนี่ยเป็นแสนแสนที่ตายในแต่ละนาทีที่แบบกำลังจะสิ้นใจ แล้วก็เขาจะรู้สึกยังไง เขาจะคิดถึงอะไร เขาจะเป็นยังไง เขาจะโดดโดดเดี่ยวไหมอะไรเงี้ย คือโลกเนี้ยมันหมุนไปรวดเร็วก็จริงอะ วิวัฒนาการความตระหนักรู้มันไม่ไปถึงไง ถ้าคนเราไม่สามารถขอบคุณหรือตระหนักรู้เข้าใจได้อะ ในการรู้จักตัวเองให้เร็วๆอะ แล้วก็ลุกขึ้นมาทำอะไร แล้วก็เห็นภาพของคนอื่นด้วยอะ อย่างเข้าใจอย่างลึกซึ้งอะ อย่างแบบซาบซึ้งน้ำตาไหลอะ ไม่ใช่แค่ แค่มีแต่ตัวเอง หรือว่าแค่ดูข่าวแบบว่าไทเกอร์กอเรื่องชาวบ้านเฉยๆอะไรเงี้ย เราคิดว่ามันไม่ความ มันไม่มีความหมายอะไรเลยนะ กับความเป็นคนอะ ความเป็นคนอะ โชคร้ายที่ตามืดบอด ที่ไม่เคยได้คิดเลยว่า สื่อที่เราดูหรือทุกอย่างที่เราทำ ไม่มีอะไรแทบจะใกล้เข้าความจริงเลย คนที่มาพูดมาดูก็นี่ค่ะมีคอนเทนต์ใหม่ค่ะ เรื่องเนี่ย เออ หน้าใส เรื่องแบบมาแต่งหน้ากันนะ อะไรเงี้ย ตัดภาพไปแบบ เออ penguin หนาวสั่น พ่อแม่ พ่อแม่หลงทางกัน ตัดภาพไปแบบคนนั่งขอทาน นั่งขอมาห้าปีแล้ว ยังไม่เคยมีใครคิดจะพัฒนาให้โลกนี้ดีขึ้น หรือว่ามาช่วยกันไปด้วยกัน คนที่อดอยากตาย คนที่ ที่ไม่ใช่คนที่เป็นสัตว์ ขี้เลื้อนแม่ลูกอ่อน สิบห้าตัว เดินอยู่ข้างถนน อะไรคือ คือมนุษย์ที่โชคดีตรงไหน ถ้าสมองเรามันไม่ตื่นรู้ เกิดครั้งแรกคือเกิดเป็นคน เกิดครั้งสองคือเกิดแบบตระหนักรู้ว่าเราน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้ว่ะ ไม่ใช่ว่าหายใจทิ้งเป็นวันอะไรเงี้ย เห็นแล้วก็ท้อนะกับคนที่ เอาเวลาที่นั่งถ่ายรูปลูกมาอวดเนี่ย แทน เห็นแล้วก็คือท้อกับคนที่แบบ อ่า ในช่วงวินาทีที่แบบคัดสรรรูปหรือว่าถ่ายรูปลูกหรือว่าถ่ายรูปอวดกระเป๋าอวดนู่นอวดนี่เล็งแล้วเล็งอีกลบแล้วลบอีกอะไรเงี้ยจะทุกๆวินาทีคือมีคนตายมีแบบว่าสัตว์เดินไปร้องไห้ไปหิวข้าวอยู่ข้างทางอะไรเงี้ยแต่ว่ากลับใช้เวลาที่มีอยู่ไปแบบนั้นอะมีเวลาเท่าไหร่มันก็แค่นั้นแหละทีนี้เมื่อกี้ที่เราพูดเราจะเปรียบเทียบให้ฟังที่เราเล่าให้ฟังที่เราบอกว่าเออเวลาคนที่จะทำเลวอะก็จะรวมตัวกันแล้วก็ขว้างเป้าไปที่ที่ที่อีกคนนึงแล้วก็แบบเฮ้ยไปจัดการอีนั่นใช่ไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเราจะพูดว่าอันนั้นคือกรณีที่แบบโลกมันเริ่มเจริญหรือว่าคนเริ่มมีความโลภแล้วก็รวมตัวกันทำเรื่องไม่ดีในทางกลับกันอย่างกรณีแบบ penguin หนาวสั่นอะไรเงี้ยพอโลกข้างนอกอ่ะมันโหดร้ายหมายถึงสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้อ่ะหมายถึงสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้อะอย่างเช่นฝนตกหิมะตกน้ำท่วมแผ่นดินไหวอะไรเงี้ยพอภัยธรรมชาติมันมาหรือว่าหรือว่าเกิดเรื่องอะไรที่มันควบคุมไม่ได้อะที่มันไม่ใช่พฤติกรรมการกระทำที่เราเลือกทำอะมันก็จะเกิดสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคล้ายๆกับเรื่องเมื่อกี้แต่นี่เป็นด้านดีแล้วนะความโหดร้ายอะที่มันปะปนอยู่สะสมเกิดมาพร้อมกับความรักเนี่ยมันก็ได้ถาโถมเข้ามาแล้วมันก็ทำให้เหล่า penguin หรือว่าสถานการณ์ที่ยากลำบากของสัตว์ต่างๆอะผ่านพ้นไปด้วยกันด้วยความสามัคคีด้วยหัวใจที่มันมีอยู่แล้วมันก็ได้เรียนรู้ตั้งแต่มันยังตัวเล็กๆหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าอ๋อเราเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นเอกภาพเราเกาะกลุ่มกันอยู่ใกล้ๆกันน่าจะได้ไม่หนาวแบ่งกันหนาวให้เท่าๆกันหรือว่าปกป้องพี่น้องเพราะพ่อแม่ไม่อยู่กางแขนปกป้องทั้งที่ตัวก็ไม่ได้ใหญ่กว่าเพื่อนคนอื่นในสิบกว่าคนในสิบกว่าตัวเราก็ทำได้เพราะว่าอะไรเราก็มองเห็นภัยธรรมชาติเราตระหนักรู้ว่าเดี๋ยววันนี้ฝนก็จะตกหนักมากเดี๋ยววันนี้ก็จะจะมีฤดูที่แล้งอาหารแล้วก็จะต้องอดทนฝ่าฟันอย่างยาวนานอะไรเงี้ยทั้งเราทั้งเราทั้งแม่เราทั้งพ่อเราทั้งลูกเราอะทั้งทั้งหมดของ penguin เลยอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันดีมากนะเราคิดว่ามันเป็นบทบทเรียนที่มันเป็นสิ่งที่เราคิดแล้วมันเป็นภาพที่เห็นได้ชัดมากเลยคือการที่ในแต่ละวินาทีที่เราทำอะไรอยู่ให้เรานึกภาพซ้อนกันเป็นเหมือนเหมือนกล้องวงจรปิดของยามอะแล้วเป็นช่องว่าแบบแต่ละ อี เอ กำลังเดือดร้อนกำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่แล้วดูซิว่าตัวเราทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยเช่นแบบนั่งอะไรเดียนั่งแต่งหน้าอยู่ประมาณแปดชั่วโมงแล้วอะไรเงี้ยในขณะที่ภาพแต่ละกล้องค่อยๆตัดไปอันนี้ตายอันนี้กำลังร้องไห้อันนี้เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นนึกออกไหมภาพแบบนี้เราเห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วที่เราอธิบายไปทีเนี้ยพอมันยังมีเรื่องเลวร้ายพวกเรื่องธรรมชาติเรื่องการผันเปลี่ยนการการที่แบบจ่าฝูงอยู่ดีๆก็ตายเพราะป่วยอ่าหรือว่าอะไรแบบเนี้ยมันก็ทำให้แบบว่าทุกคนมองไปที่เป้าพวกนั้นอะแล้วก็สงสารแล้วก็เมตตากันละกันแล้วก็ค่อยๆเดินไปด้วยกันสามัคคีกันอะไรเงี้ย เนี่ยแหละ คือข้อดีที่มันมีอะไรเงี้ย ซึ่งเราว่าการที่โลกแบบว่ามันก้าวหน้าไปแบบเนี้ย คนที่เกิดมาถ้าเทียบกันอะลูก penguin กับลูกคนอะไรเงี้ย ที่เกิดมายุคเนี้ย ยุคแถวๆเนี้ย ก็จะไม่เคยรู้อะไรเลยเว้ย คือเกิดมาแบบ เกิดมาแบบ เออ พ่อแม่อวย เออ เกิดมาแบบ เอาส่วนใหญ่เลยนะ เกิดมาแบบ พ่อแม่แบบอวยนู่นอวยนี่ เราเห็นคนธรรมดาเนี่ย ที่ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเลย ไม่ได้ตระหนักรู้ตื่นสอง รอบสองกันเลยเนี่ย ก็ ก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกใช่ไหม ถ้าตามหนังสือบอกนะ แล้วแต่ละคนเนี่ยยังมีตั้งหลายคนที่ก่อคดีไม่มากก็น้อย เราก็บอกว่าเมื่อตอนเด็กเนี่ย เออ แม่ตามใจหรือว่าพ่อไม่อยู่ พ่อ พ่อตายตั้งแต่เด็กหรือว่านู่นนี่นั่นแล้วแต่เลย เห็นไหมว่าเด็กทุกคนน่ะ พอเริ่มเริ่มโตมา ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกิดมาเป็นคนที่ดีหรือช่วยสังคมหรือว่าทำอะไร บางคนก็อยู่เป็นวันๆเหมือนพ่อเหมือนแม่ตัวเอง เลยทุกอย่าง บางคนก็อยากได้อยากมีอยากเป็นวนอยู่แถวนั้นแหละ บางคนก็ไปก่อเรื่องก่อปัญหา เอ่อ ยันแก่ตายฆ่าข่มขืนคนอะไรเงี้ย เราไม่อาจรู้เลยว่า เอ่อ ไอคนที่เราอวดเนี่ย ไอคนที่เรายกยอจนมันเป็นอะไรก็ตามเนี่ย รู้ได้ไงการันตีได้ไงว่า คนนี้จะเกิดไปเป็นคนที่ โอเคกับสังคมอะ นึกออกไหม มันไม่ได้แปลว่า ลูก ลูกเราหรือใครจะต้อง จะต้องเป็นคนที่จิตใจเหมือนเรา จะต้องเป็นอย่างเราทุกอย่าง จะต้องดีเป็นคนนี้แน่นอนอะไรเงี้ย มันไม่ได้มีปัจจัยแค่นั้นนะ อืม แล้วคือเราจะบอกว่า ถ้าเกิดว่าคนพวกเนี้ย ถ้าเทียบกันอะเป็นภาพนะ penguin ลูกเสือ ลูกคนนะ เป็นช่องๆ เป็นเรียงเรียงกันเหมือน เหมือน เหมือนจอยามอะไรเงี้ย อ่ะ พอเป็นแบบนั้นเนี่ย แล้วเราถามหน่อยว่า ลูก penguin ก็เรียนรู้ที่จะแบบหนาว หรือว่าลูกหมาก็เรียนรู้ที่จะแบบ เออ แบ่งอาหารให้เพื่อนกิน ไม่แกะ ไม่กัดกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ในขณะที่ลูกคนก็คือ เออ เดินเดินวิ่งวิ่ง แล้วพ่อแม่ก็อวย เดี๋ยวก็ถ่ายรูปไม่หยุดอะไรเงี้ย คุณคิดว่าเขาจะ เขาจะมีโอกาสได้ตื่นรู้ เขาจะห่างไกลกับมันแค่ไหนอะ เขาต้องไป ต้องไปเจอ คือทุกการเปลี่ยนแปลงเนี่ย นอกจากกฎของธรรมชาติฝนตกแดด แดดออกแล้วเนี่ย มันคือการที่จะต้องเจอเรื่องใหญ่ๆ หรือว่าเคยอยู่ในเหตุการณ์ หรือเคยเห็นในเรื่องที่แย่ๆนะ จนมันทนไม่ไหวแล้ว ต้องทำอะไรสักอย่าง เหมือนที่เราเห็นแล้วเรารับไม่ได้กับเรื่องขอทานอะ แบบรู้สึกว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะ โลกใบนี้อะไรเงี้ย ประมาณนี้แหละ เราคิดว่าโลกนี้มันต้อง มันต้องแย่กว่านี้ มันถึงจะมีคนตื่นรู้กว่านี้อะไรเงี้ย ยิ่งสังคมที่เราอยู่อะ มันแบบเป็น เป็นตก เป็นเมืองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็เป็นครอบครัวเดียวแล้วใช่ไหมยุคเนี้ย ปี สองพันยี่สิบสอง อ่ะ อืม คนเนี่ยเห็นแก่ตัวมากๆอ่ะ แบบ อย่าว่าแต่ว่าความที่เหนือกว่าความรักคือความเมตตาใช่ไหม ไม่ว่าจะกับสัตว์หรือกับคนอะไรเงี้ย แม้กระทั่งอะไรก็ตามอ่ะ ก็ยังคิดจะเปรียบเทียบกันอ่ะ ยังคิดจะอิจฉากัน หรือว่าสมน้ำหน้ากันละกันอะไรเงี้ย คนเรามันไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องมาพูดตรงๆนะ บางทีอ่ะ คือมันก็รู้ มันก็ดูออกอะไรเงี้ย หลายๆเรื่องอะไรเงี้ย มีไหมอะสัตว์ที่มานั่งเทียบกันว่าแบบว่าเออฉันมีอาหารมากกว่าเธอสองชิ้นแล้วก็แบบตบมืออะไรเงี้ยหรือว่าหรือว่าแบบ อะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ย หรือว่าแบบว่าคอยวิ่งตามแต่คนที่แบบว่าเออกระแสสังคมหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถึงจะยอมเสียไลค์กดไลค์ให้อะไรเงี้ย เออเราจะบอกให้รู้ว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ก็แล้วไงอะถ้าเกิดว่าคุณคิดได้คุณเป็นหนึ่งในคนที่คิดได้คุณเป็นคนหนึ่งในคนที่ไม่ทำให้คำว่าเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยโชคดีทุกคนตอนเนี้ยตาหน้าเกิดมาเลยอะเป็นมนุษย์อะ ช่างโชคร้าย เกิดมา เป็นมนุษย์อะโชคร้ายเกิดมาเป็นสัตว์อย่างน้อยก็ยังได้เจอแม่ดีๆหรือว่าได้เจอลูกน่ารักน่ารักหรือได้เจอแบบเอกภาพของชีวิตได้เรียนรู้ว่าชีวิตมันสวยอย่างนี้อะไรเงี้ยใช่ไหมแต่เป็นคนเนี่ย เกิดมาบางคนก็โดนทำแท้งอีก อีกพ่อแม่ไม่รักเลี้ยงก็เลี้ยงเอาหน้าหรือว่าเอาไปทิ้งอะไรเงี้ยขนาดเป็นคนนะมือก็สามารถหยิบจับอุ้มลูกขึ้นมาได้ คือ มัน มันแบบยังไงอะ มันสุดยอดจริงๆอะที่ที่เอาสิ่งที่ดีที่สุดที่มีเหนือสัตว์อะเอามาทำเป็นสิ่งที่แบบว่า ได้แค่นี้เองเหรอ อืมสัตว์เนี่ยมันไม่ได้เหมือนคนนะที่อยู่ๆปุ๊บอะแล้วท้องแล้วก็ เอาไงดีวะหรือว่าจะอวดยังไงดีวะอวดตั้งแต่ตอนอยู่ในท้องเลยละกันหรือว่านู่นนี่นั่น สัตว์เนี่ยบางตัวอย่างเงี้ยออกลูกมาอย่างเงี้ยต้องฟักต้องอดทนอดข้าวอดน้ำเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเงี้ย เพื่อจะแบบว่ายืนหยัดแล้วยืนหยัดเล่าว่าอยากให้ลูกฉันน่ะเกิดมา ไม่ได้มีเงินหรอกไม่ได้มีอะไรตัวเองก็จะไม่มีกินแต่ว่า ก็แต่ว่าทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้น สังเกตสภาวะจิตใจอะพลังงานขึ้นพลังงานเหล่านั้นดีๆนะ อันเนี้ย อันเนี้ยไม่ต้องแปลกใจในเรื่องที่เราพูดนะมันมีหนังสือที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องแต่ละคนมีสัมผัสไม่เหมือนกันสัมผัสทั้งห้าบางคนก็มีสามสิบสองบางคนก็มากกว่านั้นอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่เราสามารถสัมผัสรับรู้ได้แต่ละคนนะมันฝึกจิตสติปัญญามันไม่เท่ากันแล้วก็หาความรู้อ่านพัฒนาตัวเองมันไม่เท่ากันแต่ว่า ถ้าบางคนที่ เออตื่นรู้หรือว่าอะไรเงี้ยได้มาดูอะไรเงี้ยก็ สู้ๆเนาะก็โอเคก็ประมาณนี้อยากแชร์ความคิดนี้มากเลยโอเคค่ะบาย